อันนี้ผมก็ได้รถตัวนี้มา ก็ปัญหาที่ผมได้ก็คือ ยางรั่วนะครับเนาะ ก็คือตัวนี้ ยางตัวนี้รั่ว ก็น่าจะโดนเหล็กปักนะฮะ โดนเหล็กปัก อยู่ในอ่าอันนี้ ตรงนี้นะ อันนี้ยจุด แต่ ตรงนี้จุดหนึ่งนี่เนียมจุดหนึ่ง เนียมจุด ตรงนี้ก็น่าจะเป็น เป็นไม้เป็นอย่างสักอย่างเนี่ยเนาะ จุน เออเนียมจุน ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มีก็มีหลายจุดอยู่นะฮะ ก็ ยางก็จะเป็น ยางร้อยสี่สิบ ทับเจ็ดสิบขอบสิบสองนะครับเนาะ ก็ยี่ห้อดีอยู่นะฮะ ก็ยางมือนี้ก็จะ ปะได้ก็ก็ปะได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็บ่ค่อยดีเนาะ ค่อยดี ก็โดยเฉพาะไอ้ตีเขาแตงเนาะนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่า มันดีก็แต่สำหรับผมผมว่ามันบ่ค่อยดีนะ เพราะว่าตอนแต่งใหม่ๆมันก็ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ายางมันซึมไปแล้วรอบเนี่ยแล้วก็มาเติมลมเนี่ย มันก็บ่ค่อยอยู่มันก็จะซึมเรื่อยๆ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปะทางในอย่างรถยนต์เนี่ยเออผมว่าดีใช้ได้อยู่นะแต่ผมบ่ปะนะครับผมเปลี่ยนอย่างเดียว ยางมื้อนี้ ถ้าปะแล้วบ่ดีก็จะมาว่ากันครับเปลี่ยนอันใหม่ไปอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นผมนะ ก็ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นรถตัวนี้เดี๋ยวผมจะเตะออกมาแล้วก็เวลางัดนะเวลางัดก็จะงัดยากสำหรับคนงัดบ่จ้างเนาะก็ถ้าไปฮื้อร้านรถยนต์งัดก็จะเสียตังค่าเปิ้นงัดแหมประมาณหกสิบหรือแปดสิบบาทประมาณนี้นะครับก็แต่ละที่ก็ ก็อาจจะบ่เหมือนกันเนาะอืม ก็แต่แต่แต่ผมก็งัดเหมือนงัดงัดงัดยางทั่วไปนะเหมือนขอบสิบสี่สิบเจ็ดอย่างประมาณนี้เนาะเหมือนอ่ารถตระกูลที่มียางในอะเนาะผมก็จะงัดลักษณะประมาณนั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาพ้อกันนะครับคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ